สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับวันนี้นะครับ แมงกาบี้ฟิล์มกับเอ็มเดอร์นะครับก็นำน้ำนะครับ มาถวายให้กับ เจ้าวาดนะครับแล้วก็พระลูกวัดนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอา ไฟนีออนนะทุกคนเนาะ ก็ถวายหลอดไฟนะครับนี่ชุดไฟของนีออนเลย นะครับก็จะได้เพิ่มแสงสว่างนะฮะนี่ นะครับ ก็จะได้มีความสว่างไสวในชีวิตนะครับผมอันนี้ก็เป็นสายไฟด้วยนะทุกคนนี่ ซื้อสายไฟมาด้วยนะครับไป มานะฮะเอ็มเดอร์ครับก็เดี๋ยวเรามากล่าวคำถวาย
ตั้งนะโมสามจบ
ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยัง ภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
คนหนึ่ง จับด้วย
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกษุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกษุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
กับบริวาร
กับบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธ
สา ธุ
ุ ก็ถวายเลย
ครับ
ถวายน้ำก็แตะยืดถวายแล้ว
ก็ยก
ก็ถวายเลย รับพร
ครับ
<coughs> ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจะเมจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปราณโสยถามณิโชติราโส ยถา
สปิติโย วิวาจันตุสัพพโรโค
ตุสาภะโลโค วินาสตุมาเตภ
วินาศตุมาเตภวันวัน
วัตวันตรายโย
โยสุขีทีขายุโก
สุขี ยุโกภวะภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโน
ภวะปิวานานาสีริสเนจังวุฒ ปัจจายโน
จัต
จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขั
ธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง
ง
ภาลัง
ภาลั ง
ก็มีนะครับ FC นะครับช่วย ให้ค่าน้ำค่าไฟครับผมที่วัดนะครับ เดี๋ยวนะของเอ็มเดอร์ได้เอานั้นมาไหมมีแบงค์ไหม มีป่ะ
มีเอาแบงค์อะไร
เอาแบงค์ร้อยมาให้หน่อย
มีแบงค์500
ขอเอาแบงค์500แล้วกันโอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ <laughs> ไม่ได้แจกย่อยมา เดี๋ยว FC เอา500 บาทนะครับ FC นะครับก็พอดีแหละเมื่อกี้ลืมแตกแบงค์ย่อยมา อันนี้ต้องใส่ซองไหมครับหรือว่าใส่พาน
อะไร
เงินที่ถวายค่าน้ำค่าไฟวัด
อ่า มีใส่ซอง
ไม่มีซองครับ เอาพานได้ไหมครับ
มันใส่ได้
ทองเหลืองก็ได้ครับนั่นเลยครับ ครับก็สาธุโมนากับ FC นะครับช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับผมสาธุครับผม
สาธุ
เสร็จแล้วนะครับ ครับผมก็คลิปนี้นะครับก็พวกเรานะครับเอ็มเดอร์กับแมงกะบี้นะครับก็มา เอาน้ำนะครับแล้วก็ มีผมก็เอาไฟนะครับแสงไฟนีออนนะครับเป็นหลอดไฟ แล้วก็สายไฟนะครับนี่ครับ ตรงนี้จะมาติดตรงไหนนะครับก็คือติดข้างบนนี้นะครับนี่ข้างบนที่อยู่ตรงด้านบนนะครับเพราะว่า ไฟที่ศาลาข้างหน้าตรงนี้เป็นไฟกลมๆดวงน้อยๆนะครับ คือดวงนี้นะครับดวงน้อยๆเนี่ย คราวนี้ถ้าได้นีออนหลอดยาวหลอดนี้มานะครับแสงสว่างด้านหน้านะครับ ก็จะสว่างมากขึ้นนะครับในช่วงกลางคืนนะครับผม ครับผมนะฮะเราก็ นะครับถวายนะครับสังฆทานเสร็จแล้วนะครับ ก็ต่อไปนะครับก็อยากจะให้ครูบานะครับ ช่วยสอนธรรมะ ให้กับ FC หน่อยนะครับผม ก็ นะครับธรรมะนะครับ วันนี้ ก็แล้วแต่ครูบาเลยว่าจะสอนเรื่องอะไรดีครับ
ธรรมะจะสอนเรื่องนี้คือทานภาวนารักษาศีล
ครับ
ทานก็เหมือนเรามาทำบุญสังฆทานถวายน้ำถวายหลอดไฟ ก็เป็นบุญ
ครับ
บุญตัวนี้คือบุญการทานคือการให้ <coughs> ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี เป็นบุญที่เขาเรียกว่าบุญแบ่งปัน ซึ่งกันและกัน บุญทานตัวนี้ภาวนาคือ ภาวนาก็คือว่า สวดมนต์ไหว้พระ ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนากรรม
ครับ
กรรมฐานภาวนา ศีลจะมีกี่ข้อแล้วแต่บุคคลจะถือส่วนมาก ญาติโยมทั้งหลายเขาก็จะถือศีลห้า ศีลห้ามีอะไรบ้างปานาห้ามฆ่าสัตว์ อทินนาห้ามโกหก อทินนาห้าม ลักทรัพย์ ขออภัย
ขออภัย
ลืม กาเมห้ามผิด พูดผิดในกาม มุสาคือห้ามโกหกสุราเมคือห้าม
ของมึนเมาใช่ไหมครับ
ของมึนเมาทั้งหลาย
อืม
ถ้าเรารักษาได้ย่อมเป็นผู้ประเสริฐ ศีลทั้งห้า
ครับ
ศีลภาวนาหรือการให้ทาน มันรักษาศีลมันภาวนาบุญกุศลนี้จะส่งผลให้เราเจริญรุ่งเรืองไปหน้า บุญที่ทำจะส่งผล จะส่งกุศลเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับบุคคลที่กระทำ
ครับ
ทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยตามกำลังศรัทธาตามกำลังเราที่จะทำได้ แต่อย่าลืมคือรักษาศีลภาวนา การให้ทานเป็นพื้นฐานแห่งการทำบุญ การถวายทาน ไม่เจาะจงพระภิกษุองค์ใด คือถวาย หมดทุกองค์ การถวายทาน ยิ่งทานยิ่งให้ก็เหมือนที่ว่าเบื้องต้น
ครับ
ยิ่งทานก็ยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งมี เราทานไม่จำเป็นต้องถวายทานการให้ทานนี่ไม่จำเป็นต้องถวายทานให้พระอย่างเดียวแม้กับบุคคลผู้เขาไม่มีผู้เขายากไร้ เมื่อเรามีแล้วเราควรแบ่งปันให้บุคคลที่เขาไม่มี เช่นเดียวกัน เรา ไม่มีแค่นี้แล้วบุคคลที่ไม่มีมากกว่าเรายิ่งมีเมื่อเรามีเราควรให้ เมื่อควรให้แล้วจะมีผลตามมาคือความเมตตา ช่วยเหลือกันและกันเหมือนส่วนมากสังคมเขาจะชอบทำ ช่วยเหลือกันและกันส่วนมากที่เห็น นะ อย่าลืม รักษาศีลภาวนาการให้ทานก็เป็นกุศลเหมือนกัน ฝากไว้แค่นี้แหละ
ครับสาธุครับผม นะฮะวันนี้พวกเราทั้งสองนะครับก็ต้องกราบลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
เจริญพร
แอบ